ปลูกทุเรียนด้วยดินโคโค่พีทพีทมอสอันไหนโตกว่ากันมาตามคลิปนี้กันดูครับ วัสดุปลูกนะครับแล้วก็ภาชนะปลูกนะคลิปนี้นะครับมีความหลากหลายกันมากเลยนะครับโดยเริ่มจากนะครับดินก่อนนะครับอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของความดั้งเดิมแล้วกันนะครับก็คือใช้ดินในการปลูกดินแบบนี้นะครับอันนี้เป็นดินผสมใบก้ามปูแล้วก็มีกาบมะพร้าวสับปนด้วยส่วนภาชนะปลูกนะครับก็คือใช้เป็นกระถางธรรมดานะกระถางทึบกระถางดำนะครับแล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้โดยที่เราจะเริ่มปลูกนะครับต้นทุเรียนนะครับที่ซื้อมานะครับก็วิธีการนะครับก็จะใช้หินภูเขาไฟนะครับรองก้นหลุมนะครับขนาด ยี่สิบ สามสิบ รองก้นหลุมลงไปนะครับเพราะว่าดินไม่ร่วงนะครับอ่ะก็ลองก้นหลุมไปนะครับ อ่าอันนี้คือเป็นการปลูกแบบดั้งเดิมนะนะครับที่เราก็ปลูกกันมานะครับจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ดินนี่ครับเทเลยครับ อ่า ใส่ดินลงไปอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็ลองดูว่าระดับอ่าความสูงได้แล้วนะครับผมนะครับเนี่ยได้เลยอันนี้หนามดำนะใช้ดินนะครับดินก็ขออนุญาตเป็นดินค้าๆกันไปแล้วกัน นะครับมันมีดินหลายยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นดินก้ามปูสีเทานี่ดินขุยไผ่ใช่ครับอันนี้ดินขุยไผ่ก็ค้าๆกันไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูรากต้นนี้เป็นไงบ้างนะครับอ่ะ ต้นนี้เอ็นจะล้มแล้วครับเนี่ยนะครับรากต้นนี้นะครับปั๊บ แกะมาปั๊บนี่ครับ โอ้นะครับนี่รากเดินดีนะรากเดินดีมากนะครับต้นนี้ถ้ายกอย่างเงี้ยนะครับวิธีการนะถ้ายกอย่างเงี้ยแล้วดินไม่หลุดนะนี่จะหลุดนะครับถ้าดินไม่หลุดก็คือโอเคนะครับแสดงว่ามันรากยึดเกาะดีไหมรากทะลุแล้วนะครับเอาเนี่ยหลุดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่เลยอันนี้ดินเก่าเขานะครับก็ปลูกไปเลยนะ อ่ะปลูกนะครับผมนะครับจากนั้นเราก็ใส่ดินเข้าไปนะครับผม ดินนะดินหลายๆหลายๆอย่างผสมกันนะสำหรับกระถางนี้นะนะครับดินหลายๆอย่างผสมผสมกันไปอันนี้ดินเอ่อดินดินผสมใบก้ามปูอ๋ออันนี้นะ นะครับผสมใบก้ามปูก็คละๆกันไปนะนะครับสรุปได้สองอย่างนะดินผสมใบก้ามปูกับดินขุยไผ่นะครับคลุกเคล้าผสมปนๆกันไปอ่าแล้วก็ปลูกเลยเป็นการปลูก แบบดั้งเดิมนะแบบดั้งเดิม เรียบร้อยนะครับผมนะครับอย่าให้มันเกินกว่าระดับที่เขาเคยอยู่นะครับผิวผิวดิน อ่ะอันนี้คือวัตถุปลูกที่หนึ่งแล้วก็ภาชนะปลูกที่หนึ่งนะก็คือใช้ดินแล้วก็กระถางดำนะครับผมนะครับต่อไปครับวัสดุปลูกตัวใหม่นะครับก็คืออีกอันนึงนะครับก็คือโคโค่พีท นี่ครับเนื้อโคโค่พีทเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับโคโค่พีทมีที่บ้านเรานะภาคใต้เยอะเลยนะมะพร้าวนี่เองนะครับสามารถใช้มาปลูกได้นะเนี่ยก็ เดี๋ยวจะปลูกลงกระถางแอร์พอร์ตไทยนะครับโดยที่เราจะรองก้นหลุมด้วยหินภูเขาไฟเหมือนกันหยิบใส่ นะครับรองก้นหลุม จากนั้นเราก็ใส่โคโค่พีทลงไปนะครับ อ่านี่ครับใส่โคโค่พีทลงไปนี้นะครับโอ้สีสดใสมากนะครับสีสันอ่าเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็กบชายดำนะครับกบชายดำ อ่ะนะครับตัดเลย ตัดดูรากกันนะว่าเดินดีไหมนะครับต้นนี้ใช้ได้เลยครับดูรากนะโอ้ ดินแดงหรือไงไม่รู้นะที่เขาปลูกนะครับเนี่ยรากเดินดีใช้ได้เลยนะครับนี่อ่ะ ดูนะนะครับนี่โอ้ หืมมีหน้าต้นถึงใหญ่นะดูดินะมันก็ตามต้นนะครับผมถ้าต้นเบอเริ่มอย่างนี้นะรากก็เนี่ยแน่นๆเลยนะครับผมโอ้โหรากเดินทั่วเลยนะครับอ่ะ ลงนะครับทั้งนั้น นี่ครับ ปลูกแป๊บเดียวต้องเปลี่ยนกระถางแล้วแหละถ้ารากเดินขนาดนี้นะนะครับแป๊บเดียวต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนี่ครับอ่ะโคโค่ จัดไปครับ นี่ อันนี้ก็คือปลูกด้วยโคโค่ต่อไปครับสุดท้ายแล้วครับต้นนี้ต้นนี้ต้นรักเลยนะเพราะว่าชอบกินนะครับก็คือหมอนทองนี่อันนี้อายุปีกว่าแล้วนะนะครับอายุปีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปลูกด้วยพีทมอสอย่างดีชั้นหนึ่งเลยนะครับปลูกด้วยพีทมอสอย่างดีก็เริ่มปลูกกัน ใช้ หินภูเขาไฟเหมือนเดิมรองก้นหลุม ใส่เลยครับ พยายามอย่าให้ควันสูดควันเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะไปเกาะตามผนังปอดแล้วเอาไม่ออกด้วยนะก็คืออย่าพยายามสูดเข้าไปอยู่ห่างๆนะครับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ่ะ เนี่ยครับก็ประมาณนี้จากนั้นนะครับเราก็เอาพีทมอสลงไปเลยครับเทลงไปเลยนะมันจะมีไม้ด้วยนะนะครับก็ไม่เอา นะครับเนี่ยพีทมอสลงไปอย่างนี้ นะครับนี่กระถางใหญ่นะ นะครับต้นรักเลยเนี่ยต้นหมอนทองนะครับพันธุ์ที่ราคาได้ราคาดีไม่รู้จะพอว่าถุงนี้น่าจะพออยู่นะใส่ไปเลยครับครับ เดี๋ยวลองดูนะหมอนทองต้นใหญ่อยู่นะนะครับอายุปีนึงเนี่ยมันต้องได้แล้วแหละรากนะครับรากเลิกมันต้องโอเคแล้วแหละนะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นไงนะครับ ฮึบนี่ ครับโอ้รากลงถึงพื้นแล้วนี่ได้เลยนะครับอุ้ยแตกแล้วอุ้ยรีบลงแล้วครับแตกแล้วนะครับ รากแตกอ่ะเนี่ยครับจะพอหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู ถุงหนึ่งนะครับเทหมดเลย พอดีเลยแหละนะครับพอดีแบบเป๊ะๆเลยเป็นที่แรกในโลกไม่ไม่มีใครทำหรอกครับนะครับมีนาโทนี่เนี่ยแหละนะครับเป็นที่แรกในโลกเลยนะครับปลูกทุเรียน ด้วยพีทมอสนะครับผม ยังไม่มีใครทำเดี๋ยวลองดูว่าผลลัพธ์จะดีหรือเปล่านะครับสำหรับการปลูก นะครับอ่ะนี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งการปลูกทุเรียนรูปแบบใหม่ๆนะครับหลายคนจะยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวเทียบกันให้ดูนะครับอันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้ตอนที่ปลูกนะครับเป็นบันทึกเหตุการณ์จริงๆนะครับว่าการปลูกแต่ละแบบแต่ละภาชนะปลูกจะให้ผลลัพธ์เหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับนี่ครับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะครับบันทึกเหตุการณ์จริงนะครับเราได้เริ่มลงปลูกนะครับด้วยดินกับกระถางดำนะครับแล้วก็โคโค่พีทกับกระถาง air pot ไทยนะครับแล้วก็พีทมอสนะครับกับกระถาง air pot จีนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่าการปลูกทั้งสามวิธีนี้นะครับแบบไหน จะโตดีกว่ากันนะครับ จะแข็งแรงโตเร็วกว่ากัน ก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูกันนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับ สาระความรู้เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ อย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับ คิดถึงพืชทุเรียน คิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟาง มีคลิปลงทุกวันนะครับ สวัสดีครับ